สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เรื่องเล่าสยองขวัญในคืนนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดทุกเสียงจากอีกฝั่งของความตาย คืนนี้เป็นเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่เพิ่งย้ายจากกรุงเทพมาทำงานต่างจังหวัด เธอเช่าบ้านไม้หลังเล็กในราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่อ เจ้าของบ้านบอกเพียงสั้นๆว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรตอนกลางคืน อย่าทัก ตอนแรกเธอคิดว่าเป็นแค่คำเตือนเล่นๆ แต่คืนแรกที่อยู่คนเดียว เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเดินอยู่ชั้นบน ทั้งที่บ้านหลังนี้ไม่มีบันไดขึ้นไป และนี่คือ เรื่องจริงของบ้านเช่าหลังนั้น ที่ไม่มีใครอยู่ได้นานเกิน3 คืน ฝนเพิ่งหยุดตก ตอนที่เมย์มาถึงหน้าบ้านเช่าหลังใหม่ บ้านไม้เก่าทรงไทยหลังเล็ก ตั้งอยู่ริมถนนลูกรังในซอยเงียบๆ รั้วไม้เตี้ยๆล้อมรอบ มีต้นมะม่วงอยู่หน้าบ้านหนึ่งต้น ประตูไม้เปิดแง้มไว้ เหมือนรอให้ใครบางคนเข้ามา หญิงเจ้าของบ้านยืนรออยู่แล้ว เธอเป็นหญิงชราท่าทางใจดี มาคนเดียวเหรอหนู ค่ะป้า คนเดียวที่ทำงานอยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ หญิงชรายิ้มบางๆ แล้วพูดเสียงเรียบ อยู่ไปเงียบๆนะหนู บ้านหลังนี้ไม่ค่อยมีคนอยู่ได้นาน เมหัวเราะเบาๆ คิดว่าเป็นคำพูดขำๆของคนแก่ ทำไมล่ะคะป้า บ้านมันแพงเหรอ เปล่า มันเงียบเกินไปต่างหาก เมไม่ใส่ใจนัก เธอขนของเข้าบ้าน ห้องข้างในมีแค่ของใช้จำเป็น เตียงไม้เก่า โต๊ะเครื่องแป้ง และกระจกบานใหญ่ติดผนังฝั่งหัวเตียง ทุกอย่างดูสะอาดแต่เก่า เหมือนของที่ถูกเช็ดไว้เฉยๆ โดยไม่มีใครใช้มานาน ตอนเย็นเมย์ออกไปซื้ออาหารกลับมากิน ขณะเดินเข้าซอย เธอสังเกตว่ามีคนมองจากบ้านข้างๆ ชายวัยกลางคนยืนอยู่หน้าบ้าน มองเธอนิ่งๆ ก่อนพูดเบาๆ อยู่หลังนั้นเหรอ เพิ่งมาใหม่ ค่ะ ทำไมเหรอคะ ชายคนนั้นยิ้มจางๆ แล้วพูดสั้นๆ อย่าเปิดหน้าต่างตอนดึกนะ เมย์เริ่มรู้สึกขนลุก แต่ก็ไม่อยากคิดมาก คืนนั้นหลังอาบน้ำเสร็จ เธอเข้านอนเร็ว เสียงฝนตกพรำๆทำให้รู้สึกง่วงง่าย ไฟในบ้านดับหมด เหลือเพียงแสงจากเสาไฟนอกบ้านลอดเข้ามา ประมาณเที่ยงคืน เสียงบางอย่างดังขึ้นเบาๆ จากเพดานเหนือหัว แกรก แกรก เมย์ลืมตาขึ้น มองเพดานอย่างงนงง เสียงนั้นดังเหมือนมีคนเดินอยู่ข้างบน แต่บ้านหลังนี้มีเพดานเตี้ย ไม่มีชั้นสอง และไม่มีบันไดขึ้นไป เธอลุกขึ้นเปิดไฟ เสียงนั้นหยุดทันที เธอยืนฟังอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะปิดไฟแล้วกลับมานอน แต่ไม่ถึงนาที เสียงนั้นกลับมาอีก คราวนี้ดังชัดกว่าเดิม เหมือนมีคนลากของหนักๆบนพื้นไม้เหนือหัว ครืด ครืด เมย์เริ่มใจสั่น เธอพยายามบอกตัวเองว่าอาจเป็นเสียงหนูหรือไม้ลั่นเพราะฝนชื้น แต่เมื่อเสียงนั้นค่อยๆ เคลื่อนมาหยุดตรงเหนือเตียง และมีเสียงเคาะเบาๆ ดังสามครั้ง กล็อก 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 เธอสะดุ้งลุกขึ้นทันที มือสั่นจนถือโทรศัพท์แทบไม่อยู่ จังหวะนั้นเอง เสียงฝนหยุดลง รอบบ้านเงียบสนิท แต่เสียงหนึ่งดังขึ้นจากกระจกข้างเตียงแทน เสียงเหมือนมีคนกระซิบ เปิดหน้าต่างหน่อยสิ เมย์หันขวับไปมองกระจก ภาพสะท้อนในนั้นมีเงาอีกคนยืนอยู่ข้างหลังเธอ ผมยาวปิดหน้า มือซีด และริมฝีปากสะแยะยิ้มเบาๆ แต่เมื่อเธอหันกลับไปมองข้างหลัง ไม่มีใคร เธอหายใจแรง ตัวสั่น แสงไฟกระพริบหนึ่งครั้งก่อนดับ และเสียงฝีเท้าบนเพดานกลับมาดังอีกครั้ง ช้ากว่าเดิม หนักกว่าเดิม เหมือนมีคนกำลังลงมาทีละก้าว เช้าวันต่อมา เมย์ตื่นขึ้นมาพร้อมอาการปวดหัวแปลบ เธอจำได้ว่ากลางดึกเหมือนหลับหลับตื่นตื่น เสียงฝีเท้าและเสียงเคาะยังวนเวียนอยู่ในหัว เมื่อหันไปมองรอบห้อง แสงแดดยามเช้าส่องลอดหน้าต่างเข้ามา แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุกทันทีคือ ตรงกลางห้องมีบันไดไม้เก่าๆพาดจากพื้นขึ้นไปยังเพดาน ทั้งที่เมื่อคืนยังไม่มีสิ่งนี้อยู่เลย เธอขยับเข้าไปใกล้ เห็นปลายบันไดหายเข้าไปในช่องไม้เล็กๆบนเพดาน เหมือนมีใครเปิดช่องไว้จากด้านบน เมย์ใจเต้นแรงรีบถอยห่าง ใครเอามาวางไว้ เธอพึมพรำเบาๆ ในตอนนั้นเอง เสียงเคาะสามครั้งก็ดังขึ้นอีก กล็อก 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 มาจากด้านบน เธอวิ่งออกจากบ้านทันที หัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก ตอนสายๆ เธอตัดสินใจไปหาป้าเจ้าของบ้านที่อยู่ท้ายซอย ป้านั่งอยู่หน้าบ้าน ยกมือไหว้เมย์เมื่อเห็นหน้า เป็นไงหนูอยู่ได้ไหม เมื่อคืนมีเสียงคนเดินบนเพดานค่ะ ป้ามีคนอื่นอยู่ข้างบนหรือเปล่า ป้าหยุดนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนถอนหายใจ บ้านหลังนั้นไม่มีห้องบนหรอกหนู ไม่มีตั้งแต่ถูกไฟไหม้เมื่อ10 ปีก่อน ไฟไหม้เหรอคะ ใช่ มีคนตายอยู่ข้างบนตอนนั้น เป็นแม่กับลูกสาว พอซ่อมบ้านเสร็จ เขาก็ปิดช่องนั้นไว้ ไม่ให้ใครขึ้นไปอีก เมย์ขนลุกวาบ แต่มันมีบันไดขึ้นเพดานค่ะตอนเช้า ป้ามองหน้าเธอด้วยสีหน้าเครียด หนู เมื่อคืนได้ยินเสียงเคาะไหม ค่ะสามครั้ง อย่าตอบ อย่าเปิด อย่าปีนขึ้นไปเด็ดขาด เมย์พยักหน้ารับ แม้ใจจะสั่นไม่หยุด ป้าส่งตะกรุดเล็กๆ ให้เธอหนึ่งอัน แขวนไว้หัวเตียงนะ ถ้าได้ยินเสียงอีก ให้สวดมนต์แล้วอย่าขยับ คืนนั้นเมย์พยายามทำตามทุกอย่าง เธอปิดหน้าต่าง ล็อกประตู และนั่งพนมมือสวดมนต์ก่อนนอน จนเวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืน เสียงนั้นก็กลับมาอีก แกลก แกลก เสียงเหมือนมีคนเดินบนเพดาน ดังวนไปมา ตามด้วยเสียงเคาะสามครั้ง กล็อก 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 เมย์กลั้นหายใจแน่น แต่ครั้งนี้เสียงหนึ่งดังแทรกขึ้นมา เสียงผู้หญิงแผ่วเบา เปิดให้หน่อย เธอกำหมัดแน่นไม่กล้าขยับ เปิดให้หน่อย ร้อนเหลือเกิน น้ำตาเธอเริ่มไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะเสียงนั้นฟังดูเหมือนกำลังร้องไห้จริงๆ เธอหลับตาแน่นพยายามไม่ฟัง แต่ทันใดนั้นเสียงครืดก็ดังขึ้น เสียงไม้เลื่อนเหมือนมีใครดันบันไดลงมาเอง เมย์สะดุ้งสุดตัวเปิดไฟทันที และสิ่งที่เห็นตรงหน้าทำให้เธอแทบหยุดหายใจ บันไดไม้เก่าพาดลงมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มีรอยเท้าเปื้อนดำไล่จากบนเพดานลงมาทีละขั้น หยุดตรงพื้นและมีรอยเท้าใหม่ๆ เดินต่อมาจนถึงปลายเตียงของเธอ เธออ้าปากจะร้อง แต่เสียงกลับไม่ออก ข้างหูมีเสียงกระซิบเบาๆอีกครั้ง เปิดให้ฉันขึ้นไปที แล้วแสงไฟในห้องก็ดับพรึบ ทุกอย่างเงียบสนิท เหลือเพียงเสียงหายใจของใครบางคนอยู่ตรงปลายเตียง ช้าช้าๆใกล้ขึ้น ใกล้ขึ้นทุกที รุ่งเช้า เมย์แทบไม่ได้นอนทั้งคืน เธอนั่งตัวแข็งอยู่บนเตียง จนแสงแดดยามเช้าส่องลอดเข้ามา รอยเท้าเปื้อนดำบนพื้นไม้ยังคงอยู่ เหมือนมีคนเดินวนในห้องเมื่อคืนจริงๆ แต่พอเธอหันกลับไปดูอีกครั้ง บันไดไม้ที่พาดอยู่ตรงกลางห้อง กลับหายไปแล้ว เธอไม่รอช้ารีบออกจากบ้านทันที หัวใจเต้นแรง มือสั่นจนถือโทรศัพท์แทบไม่อยู่ เธอตัดสินใจโทรหานิดเพื่อนร่วมงานที่เพิ่งรู้จักกันไม่นาน นิด เราขอถามอะไรหน่อยสิ บ้านไม้ที่อยู่ท้ายซอยนี่มันมีอะไรหรือเปล่า ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนเสียงนิดตอบกลับมาช้าๆ อย่าบอกนะว่า เธอเช่าบ้านหลังนั้น ใช่ ทำไมเหรอ โอ้ยเม ไม่มีใครบอกเหรอว่า หลังนั้นเคยมีคนตาย เมนิ่ง ป้าคนให้เช่าบอกว่าไฟไหม้เมื่อก่อน แต่ไม่ได้เล่ารายละเอียด นิดถอนหายใจ มันไม่ใช่แค่ไฟไหม้หรอกเม ตอนนั้นคนในบ้านเป็นแม่กับลูกสาว ลูกสาวป่วยหนัก นอนอยู่บนห้องบน ส่วนแม่พยายามจะช่วย แต่ไฟลุกเร็วเกินไป สุดท้ายทั้งคู่ตายอยู่ตรงนั้น หลังซ่อมเสร็จ ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินเสียงเคาะสามครั้งตอนกลางคืนทุกคืนฝนตก เหมือนมีใครเคาะขอให้เปิดประตู แต่พอเปิดก็ไม่มีใครอยู่เลย แล้วบันไดล่ะ ทำไมอยู่ดีๆ มันถึงมีขึ้นมาเองได้ เขาว่าคนที่เช่าก่อนหน้าเธอก็เจอเหมือนกัน หมายความว่าเขาได้ยินเสียงเคาะตอนเที่ยงคืนสามครั้ง แล้ววันรุ่งขึ้นก็หายไปเฉยๆ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ตำรวจเจอรองเท้าเปื้อนดำของเขาอยู่ข้างเตียง เหมือนเขาเดินขึ้นไปบนเพดานแล้วไม่กลับลงมาอีกเลย เมเย็นวาบไปทั้งตัว เสียงของนิดยังพูดต่อเบาๆ เม เธออย่าอยู่คืนนั้นอีกเลยนะ ย้ายออกมาเถอะ ถ้ามันเคาะอีก อย่าขยับ อย่าตอบ อย่ามอง หลังวางสาย เมย์นั่งนิ่งอยู่ในร้านกาแฟ มือเย็นเฉียบ ใจหนึ่งอยากหนีออกจากบ้านนั้นให้ไกล แต่ใจอีกส่วนกลับรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งผูกเธอไว้กับที่นั่น คืนนั้น เธอเก็บของไว้ใกล้ประตูเพื่อจะได้หนีทันถ้าเกิดอะไรขึ้นอีก เธอพนมมือไหว้รูปพระข้างเตียงก่อนปิดไฟ พยายามบอกตัวเองว่าแค่ทนอีกคืนเดียว พรุ่งนี้เช้าจะย้ายออก แต่พอเข็มนาฬิกาชี้ตรงเที่ยงคืนพอดี เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง ก๊อก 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 เธอกัดฟันแน่น หลับตา แต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นอีก คราวนี้ตามด้วยเสียงลากไม้ ครืด ครืด เหมือนบันไดกำลังถูกดึงลงมาอีกครั้ง เธอสวดมนต์เสียงสั่น น้ำตาไหล แต่เสียงกระซิบเบาๆ ดังขึ้นข้างหู แม่ เปิดให้หนูหน่อย เธอหยุดสวดทันที หัวใจเต้นแรง เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของผู้หญิงที่เคยได้ยินมาก่อน แต่มันเป็นเสียงเด็กเล็กๆ ที่สั่นเครือ เต็มไปด้วยความกลัว หนูหนาว เปิดให้หนูขึ้นไปที เมย์สะดุ้งสุดตัว ในตอนนั้นเอง เธอได้ยินเสียงบางอย่างตกลงมาจากเพดาน เสียงนั้นเบาแต่ชัด เหมือนของตกกระแทกพื้น เธอเปิดไฟทันที แล้วก็เห็นตุ๊กตาไหม้เกรียมตัวหนึ่งตกอยู่ตรงปลายเตียง กลิ่นไหม้ลอยอบอวลในห้องทันที ตามด้วยเสียงลมหายใจเบาๆ อยู่ข้างหู แม่ เจ็บ แสงไฟกระพริบหนึ่งครั้งก่อนจะดับสนิท และเสียงร้องไห้เบาๆของเด็กผู้หญิงก็ดังขึ้นจากบนเพดานอีกครั้ง เช้าวันต่อมา เมย์สะดุ้งตื่นด้วยเสียงฟ้าร้อง เหงื่อท่วมตัว ร่างกายสั่นเทา เหมือนเพิ่งผ่านฝันร้าย ฝันนั้นชัดเจนจนเหมือนภาพจริง เธอเห็นไฟลุกทั่วบ้าน เสียงเด็กหญิงร้องไห้เรียกแม่ และเธอคือคนนั้น คนที่กำลังตะโกนหาลูกอยู่กลางเปลวไฟ ไม่ ไม่ใช่ฉัน เมย์พึมพำ น้ำตาคลอ เธอหันมองรอบห้อง ทุกอย่างดูปกติ แต่ตุ๊กตาไหม้เกรียมที่ตกเมื่อคืนยังคงอยู่ตรงปลายเตียง เธอพยายามโทรหานิดอีกครั้ง เสียงเพื่อนดังจากปลายสาย เม เธออยู่ที่บ้านนั้นอีกเหรอ ใช่ แต่เมื่อคืนฉันฝันเห็นไฟไหม้ แล้วเด็กคนนั้นเรียกฉันว่าแม่ ปลายสายเงียบไปก่อนพูดเสียงเบา คนก่อนๆที่เช่าก็พูดเหมือนกัน เขาฝันเห็นผู้หญิงหน้าเหมือนตัวเองตายอยู่ในบ้าน แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย คำพูดนั้นทำให้เมย์ขนลุกไปทั้งตัว เธอตัดสินใจจะย้ายออกภายในวันนั้น แต่เมื่อกลับเข้าบ้านเพื่อเก็บของ เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากเพดานอีก ก๊อก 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 เมย์ถอยหลังทันที แต่ครั้งนี้เสียงนั้นไม่หยุด กลับเพิ่มจังหวะเร็วขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีใครเคาะแรงขึ้นเพราะรอไม่ไหว ก๊อก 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 เธอตะโกนออกไป พอได้แล้ว ฉันจะไปจากที่นี่ ทันใดนั้นเสียงทุกอย่างเงียบลง เธอหายใจแรง ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ก่อนจะเห็นบางอย่างค่อยๆร่วงลงมาจากช่องเพดาน เป็นกล่องไม้เก่า ผูกด้วยผ้าขาวไหม้ปลาย เมลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเปิดออก ข้างในมีกระดูกชิ้นเล็กๆ กับจี้เงินรูปหัวใจ ด้านในจี้มีภาพถ่ายขาวดำ เป็นผู้หญิงอุ้มเด็กหญิงไว้ในอ้อมแขน ผู้หญิงคนนั้นหน้าเหมือนเมย์ทุกประการ มือเธอสั่นจนแทบถือไม่อยู่ นี่มันอะไรกัน ทันใดนั้นกลิ่นไหม้ก็ลอยอบอวลทั่วห้อง แสงส้มวูบไหวสะท้อนจากผนัง ทั้งที่ไม่มีไฟ แต่เธอกลับได้ยินเสียงเปลวเพลิงลุกชัดเจน ภาพตรงหน้ากลายเป็นห้องเดิมในอีกเวลา เธอยืนอยู่กลางบ้าน เปลวไฟโอบล้อมรอบตัว เสียงเด็กหญิงร้องไห้ดังอยู่บนเพดาน แม่ ช่วยหนูด้วย เมตะโกนสุดเสียง หนูอยู่ไหน แม่อยู่นี่ แต่ไฟกลับแรงขึ้นเรื่อยๆ กลิ่นควันเหม็นไหม้เข้าจมูกจนแทบหายใจไม่ออก เธอพยายามปีนบันไดไม้ขึ้นไป แต่ทุกขั้นที่ก้าวขึ้น กลับได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กดังชัดขึ้น จนถึงขั้นสุดท้าย เธอเห็นเด็กหญิงตัวเล็กๆ ผมยาว หน้าเปื้อนเขม่า ยื่นมือมาหาเธอ แม่ เธอคว้ามือเด็กคนนั้นไว้แน่น ทันใดนั้นภาพทุกอย่างดับวูบ เหลือเพียงเธอยืนอยู่ในห้องอีกครั้ง บันไดหายไป ไม่มีไฟ ไม่มีควัน แต่ในมือยังจับมือใครบางคนอยู่แน่น เธอมองลง มือเล็กๆ ซีดขาวนั้นเย็นเฉียบ ก่อนจะจางหายไปต่อหน้าต่อตา เธอทรุดลงกับพื้น ร้องไห้ออกมาอย่างสุดกลั้น เสียงหนึ่งดังขึ้นในหัวอย่างชัดเจน ขอบคุณ แม่ ไฟในห้องกระพริบ กระจกข้างเตียงสะท้อนเงาของผู้หญิงสองคน เมย์กับเด็กหญิงคนนั้น ยืนอยู่ข้างกัน ยิ้มจางๆ เหมือนแม่กับลูก แต่ในภาพสะท้อนนั้น ร่างของเมย์โปร่งใสและหายไปอย่างช้าๆ เหมือนควันไฟที่เลือนลับในอากาศ 3 วันต่อมา ฝนตกหนักติดต่อกันไม่หยุด เจ้าของบ้านเดินถือร่มเข้ามาหน้าบ้านหลังเล็กนั้น เพราะมีคนในละแวกบอกว่าเห็นไฟในบ้านเปิดทั้งคืน แต่ไม่มีใครตอบเมื่อเคาะประตู หนูเมย์อยู่ไหมลูก เงียบ ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงฝนตกกระทบหลังคา และกลิ่นอับของไม้เก่า หญิงชราเปิดประตูเข้าไป ทันทีที่ก้าวเท้าเข้าไปในห้อง กลิ่นควันไหม้แปลกๆก็ลอยออกมา แต่ไม่มีไฟ ไม่มีควัน มีเพียงความเย็นที่แผ่ไปทั่ว ในห้องนอน ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิม เตียงไม้เรียบร้อย ผ้าปูเตียงยังเรียบตึง แต่บนพื้นไม้มีรอยเท้าเปื้อนดำเป็นแถว ไล่จากกลางห้องไปหยุดตรงเพดาน หญิงชราหยุดนิ่ง เสียงฝีเท้าตัวเองสะท้อนว่างเปล่า ก่อนจะเงยหน้ามองขึ้น ช่องเพดานเปิดอยู่ และตรงนั้นมีบันไดไม้เก่าพาดขึ้นไปถึงช่องด้านบนพอดี เธอค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ แสงฟ้าแลบสว่างวาบ เผยให้เห็นรอยมือไหม้บนข้างบันได หญิงชรากลืนน้ำลาย ฝืนเอื้อมมือไปจับขั้นแรก ไม้เย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เธอก้าวขึ้นทีละขั้น จนถึงปลายช่อง กลิ่นไหม้แรงขึ้นเรื่อยๆ เธอใช้ไฟฉายส่องขึ้นไปข้างบน และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น บนพื้นเพดานมีตุ๊กตาไหม้เกรียมสองตัวนั่งอยู่เคียงกัน หนึ่งตัวเล็กเหมือนเด็กหญิง อีกตัวใหญ่กว่าเล็กน้อย ตรงหน้ามีกล่องไม้เก่าวางอยู่ ข้างในคือจี้รูปหัวใจและภาพถ่ายใหม่ หญิงชราหยิบขึ้นมาดู รูปนั้นเป็นภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง อุ้มเด็กหญิงไว้ในอ้อมแขน หญิงสาวในรูปคือเมย์ มือเธอสั่นจนแทบถือไม่อยู่ เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจากข้างนอกจนไฟฉายดับพรึบ ภายในความมืดมีเสียงแผ่วๆดังขึ้นใกล้หู แม่ ไม่ต้องห่วงแล้วนะ หญิงชราหันขวับ เสียงหายใจแผ่วเบาอยู่ข้างหลัง แสงฟ้าแลบอีกครั้งทำให้เห็นผู้หญิงในชุดขาวไหม้เกรียมยืนกอดเด็กหญิงไว้แน่น ทั้งคู่ยิ้มให้ก่อนจะจางหายไปกับแสงวูบ หญิงชราแทบทรุดลงกับพื้น เธอรีบลงจากบันไดออกมายืนกลางห้อง แต่สิ่งสุดท้ายที่เห็นก่อนปิดประตู คือเงาของผู้หญิงโพรงเด็กยืนอยู่ในกระจก และรอยเท้าเปื้อนดำคู่ใหม่ที่เพิ่งปรากฏขึ้นตรงพื้น วันรุ่งขึ้น ชาวบ้านแถวนั้นพูดกันว่า ตอนฝนตกเมื่อคืนได้ยินเสียงเคาะสามครั้งจากบ้านหลังนั้นอีก ก๊อก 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 ทุกคนรู้กันดีว่าไม่มีใครอยู่ในบ้านนั้นแล้ว แต่ไม่ว่าใครผ่านไปในคืนฝนตก มักเห็นไฟห้องบนสว่างขึ้น และเงาของผู้หญิงโพลงเด็กยืนอยู่ข้างหน้าต่าง ยิ้มให้เงียบๆ เธอไม่ใช่ผู้เช่าคนใหม่ แต่คือเจ้าของบ้านตัวจริงที่เพิ่งกลับมาหาลูกของเธอ และตอนนี้ไม่มีใครอยากเช่าบ้านหลังนั้นอีกเลย เพราะทุกครั้งที่มีใครกล้าเข้าไป พวกเขาจะได้ยินเสียงเดิมดังขึ้นจากเพดาน ก๊อก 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 ก่อนเสียงเด็กหญิงจะกระซิบว่า แม่มาแล้ว เรื่องนี้ทำให้เราได้รู้ว่า บางครั้งความผูกพันของคนที่จากไป มันแน่นแฟ้นกว่าความกลัวของคนเป็น แม่ที่ตายไปพร้อมลูกไม่เคยได้ออกจากบ้านหลังนั้น เพราะคำสัญญาเดียวที่เธอให้ไว้ คือ แม่จะไม่ทิ้งลูกไปไหน และเพราะความรักนั้นเองทำให้บ้านหลังเล็กๆ ที่ควรจะว่างเปล่า กลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เสียงร้องไห้ และเสียงเคาะสามครั้งในทุกคืนฝนตก ดังนั้น ถ้าวันหนึ่งคุณได้ยินเสียงแปลกๆ ดังขึ้นจากเพดานตอนกลางคืน อย่าตอบ อย่ามอง และอย่าพยายามปีนขึ้นไป เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่า ข้างบนนั้นมีใครกำลังรอให้คุณเปิดอยู่หรือเปล่า ขอบคุณที่รับฟังเรื่องเล่าสยองขวัญในคืนนี้ครับ ถ้าคุณชอบเรื่องผี เรื่องจริง และเสียงจากอีกฝั่งของความตาย อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่พลาดทุกคืนหลอน และทุกเสียงที่อาจเรียกชื่อคุณเบาๆในความมืด แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปครับ